แล้วว่ะ
ช่อออกชั่ว
26
งวดนี้ละ26 แล้วว่ะ
ออกชั่วก็ได้อ้อช่อออกชั่ว
แม่ตะเคียนวัด
แม่ตะเคียน เอาทั่วครับเอาทั่วครับแล้ว26แล้วว่ะนี่เขียนอะไรให้เลยดินี่
ฮะ
อท่อย่อมาจาก
เอาทั่วด้วย
เอาทั่ว
เอาทั่ว
เอาทั่วแล้วว่ะ26นี่เด้แล้วว่ะ
ออกทั่ว
เจ้าแม่ตะเคียนหลวงพ่อคนให้แล้วนี่
เอาทั่วหรือว่าออกชัวร์
คนยางมากก็เห็นอยู่แล้วหาหมอพักกันซื้อเอาตะเคียนทองเราให้เต็มที่ครับ
ยังนอนนี่นะ
เป็นโต๊ะ
บางคนกับพระกรรมศาสตร์อยู่นี่แล้วว่าให้ไปแล้วหมอพักกันมึงเอาแล้วว่า
นะครับโต๊ะเรียนสมัยหลาย20 30 40 50 ปีมาแล้วนะครับ
มาครั้งแรกขึ้นจะให้หรือมั่งนี่มาเจอเลขเลย
ใครที่เห็นโต๊ะเรียนอย่างนี้นึกถึงอดีตบ้างนะครับนี่
โต๊ะสมัย
สมัยโต๊ะอยู่วัดอยู่ว่าโต๊ะอยู่โรงเรียน
ให้มาแล้วให้มาแล้วแต่ไป ติดยา
โต๊ะสมัยก่อน
นะครับสมัยก่อนเนี่ยพวกเราได้เรียนเนี่ยละ
ให้แล้วอุตส่าห์เขียนให้อย่างดีนี่
50 ปีขึ้นไปเนี่ยได้เรียน
ให้เร็วเลขยังนี่ก็เลข
ไปหาแต่หมองอื่น
626โอ้โหเลขสวยตัว26
26ครับ26
26ทิศพันธ์บอกว่าเลขสวย
มาเป็นโต๊ะ
เลขสวยครับ
โต๊ะ
หมู่เลยเนาะอันจุดธูปจุดธูป
โต๊ะหมู่ครับ โต๊ะหมู่บูชานี่แหละ
ขอแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ
โอ้โห
เราว่าให้ไปแล้วยังมาลูบแล้วถอเปียงเราว่ามันเปลือง
มีชื่อบ่คะแม่ตะเคียนชื่อหยังเนาะบัดนี้
แม่ตะเคียนน่าจะเป็นตะเคียนทองเฮานี่แหละ
อาจจะเป็นตะเคียนทองเอา
บ่
ตะเคียนทอง
โอ้ยยาวอยู่เนาะเนาะ
ยาวจากเม็ดนั่น
เราประมาณเกือบเป็นพันปีแล้วกัน
โอ้แม่ตะเคียนวัดยังเลยวัด
วัดอะไรนะสมศักดิ์
วัดบ้านขามครับ
วัดบ้านขาม
วัด
วัดบ้านขาม
วัดบ้านขามครับ
บ้านขามนะครับ
หลวงพ่อสอ
หลวงพ่อท่านก็มรณภาพไปแล้วนะฮะ
อ๋อ
ไปเบิ่งหลวงพ่อสอ
เหลือแต่
บ่
อายุ97เหรอ
ครับอายุ 93ปี
คนมรณภาพ
93 ปี FC นะครับ
ท่านก็มรณภาพแล้วทีนี้ก็มีการรักษาการ
ต้นตะเคียน เพิ่นก็ยกได้สูงดีเนาะนี่
ไปกหนึ่ง
ในละงามอยู่
โอ้นี่แสดงว่ามีคนถูกด้วยนี่ที่มัดผ้าเยอะแยะเลยเนาะ
มี ครับ
นั่น
ต้องมีพวงมาลัยนี่อะไรมาเนี่ยต้องถึงเนี่ยมี
อืม
นี่แหละงวดนี้แหละเอามาเลยเห็นเลยแหละงวดนั้นน่ะอทนั่นแหละเอาทั่วเอาทั่วแล้วว่ะ
เอาทั่วแล้ว
26 26
626 22เอาทั่วทุกทั่วนะครับ อ๋อท่านมี
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ9ไม่ใช่93
ทิศพันธ์ไอ้นั่นหางเป็นใช่ไหม
ครับ ครับเหมือนกับพญานาคตัวนี้
เป็นหางพญานาค
วันนี้มาดู
เหมือนหางพญานาคเลยนะ
เกวียน
เป็นหางปลา
โบราณ
กับหางพญานาค
ครับ พญานาค
วันนี้ทีม YouTube ทิศพันธ์ครับ
ต้นเดียวแต่แบกคะแนนเยอะนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ
สารวัตร
เป็นสทแล้ว
เอ้ยสส
สทครับ
สท
ท อ๋อเป็นลูกสทได้เหรอ
สท
ครับ
เอ้ยดีมากเลยเนี่ยเป็นเด็กวัด
อืม
มาช่วยวัดจัง
แต่เป็น
ช่วยวัดประจำ
เชื่อวัดประจำ งวดนี้ได้ตัวไหน
ยังไม่รู้เลยครับ
ถูกเลขบ่อยได้เนี่ย
ถูกเลขบ่อยบ่
ว่า
ถูกเลขบ่อยให้บ่อยด้วย
ก็ ได้
ว่า
เอาบอกหน่อยบอกหน่อย
แม่ตะ
ยังครับ
ยังไม่มี
เพราะยัง
เอาเกินจากตัวเดียวได้บ่ล่ะ
อยู่เหมือนกัน
เหรอตัวเดียวในใจหน่อย
อืม
มันเพิ่งต้องใกล้ๆแล้ว
อ๋อต้องใกล้ๆก่อนใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
เพราะเมื่อกี้เพิ่งไปปฏิบัติธรรมที่ภูทับเบิกมา7 วัน
บอก
เอาภูทับเบิก
ครับเพิ่งกลับมา
ป้า
อ๋อภูทับเบิกอ๋อ
ไปปฏิบัติธรรม
ครับ
ปฏิบัติธรรมก็
แต่พ่อถูกสารตัวหน้าเมื่อที่แล้ว
เดี๋ยวใครนะ
อืม พ่อ
พ่อผม
พ่อ
มาคือสารตัวหน้า
เดี๋ยว แล้วงวดนี้ก็ไม่ได้เนาะ
ยังไม่รู้เลยครับ
กอง
ไปปฏิบัติกับบ่เฮ็ดท่านได้เห็นได้บ่
เนาะ
พ่อคนถูกหักสามตัวหน้าเมื่อที่แล้ว
สามตัวหน้าอ๋อได้
เอาตัวนี้ไหมเอางวดนี้นี่นะ
แต่นี่ยัง ไม่รู้เลย
เออ
ท่านได้รู้
ครับ
แต่มา
สงสัยจะไปจุดถูกอะไรเนาะจุดถูก
แต่เห็นเลขเลยตัว26เมื่อ
ที่บ้าน
อายุหลวงพ่อ
กี้นี่
เออ
อายุหลวงพ่อบ่
งานหลวงพ่อก็ไม่รู้กัน
โอ้
แล้วแต่
อายุหลวงพ่อเท่าไหร่จัน
93 ครับ
93
93
93
73พรรษาเราลองดูครับลองดูกัน
93 73
เพราะตอนมีนาวันเกิดออก03
อืม
ค่ะ
ครับตอนนั้นที่ออก03ที่ผ่านมา
เออใช่
วันเกิดหลวงพ่อ
มันเกิดหลวงพ่อเนาะ
ครับ
ที่เขาทำ
แต่นี่ก็ ลองดูอะไรไม่รู้
ลองดูเนาะ
ลองดู
9373
9373
ว่าอายุหลวงพ่อ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะทำบุญด้วย
ครับเพิ่งทำวันนี้นะครับ
นะ ทำวันนี้เหรอ
ครับ
ทำแล้ว
เอาเหรอ
ทำเสร็จแล้วบ่
อ้าว
ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเอาเสร็จแล้วครับ
โอ้
โอ
โอ้้
ทำไมเราถูกมาเหมาะ
ยทำไมมาช้ายังอ่ะ
เนาะ
เจาะ
มาโมโจเลย
มาหมอเจาะเรามาช้ากันไปนิดเดียว
เออมาช้าเลยเหมาะเจาะก็ยังดีที่เราคิดมาไง
อืม
ทำบุญเสร็จสับเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้
ครับ
โอ้ เนาะ
ก็ตรงกับเลขเมื่อกี้นี่เลยเนาะงั้น
ก็มาจะลองดูครับนะโยม
เอางานเอาเลขหลวงพ่อ
ลองดูลองดู
เลขหลวงพ่อ
9373
9373
ท่านมรณะได้กี่ปีแล้วเนาะค่ะ
9373
3 ปีครับ
3 ปีนี้เนาะ
ครบ3 ปีครับ
เพิ่งมาทำบุญ
อ๋อทำทุกปีบ่
ครับ
พอทำให้ทุกปี
แต่นี้ ไอ้ขึ้นศพไอ้ลงแก้วนะครับเราไปดูได้ครับ
อ๋อศพยังอยู่ในโลงแก้วเลย
มี
เพิ่งใส่ครับ
มีฝาโลง
อืม
เลขฝาโลงไม่มีเนาะ
ไม่มีดวงแก้วให้มี
โลงแก้วโลงแก้ว
ไม่มีอ๋อครับ
ครับนี่เพิ่งย้ายเมื่อกี้ครับ
เพิ่งย้าย
อ๋อ
เต้น
ย้ายจากโรงธรรมดาเป็นโรงแก้วครับ
แสดงว่าท่านไปดูก่อนไป
ไปดูไหม
ดูกัน
ลงธรรมดา
ไปดูครับ
ดูเนาะ
ก็น่าจะมีหมายเลข
ก็เลขท่านอายุท่านเนาะ 93
อันนี้ท่านสท
อ๋อแสดงว่าบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
ดาวบอยเนี่ยต้นอะไร
ไม่
ต้นอะไรต้น
แต่
ธรรมดานะคะเป็น
คอบอก
ก่อนเป็นเกจิแล้วก็ภาคอีสานบางส่วนนะ
เกจิดังอ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็
ท่านรู้จัก
สวัสดีท่านสนมนิวครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวมายังไม่ได้คุยกันเลยครับ
ครับ อ๋อสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรที่วัดนี้วันนี้
ก็มาดูเกวียนก่อนเกวียนโบราณ
เกวียนเกวียนโบราณ
ก็จะเอาไป งาน แห่ วันที่19
แห่บวงสรวง
บวงสรวง
เปิดภูมิพญานาคบ่
เปิดภูมิพญานาคแล้วก็แห่ให้มาแห่ย่อฟ้าก่อนช่อฟ้า
ให้ช่อฟ้าก่อน
วันที่ 19วันที่19ที่จะถึงนี้ แล้วก็แห่เสร็จแล้วก็ไปบวงสรวงเปิดภูมิวัดเปิดวังพญานาค วันที่19
ครับเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูที่วัดเนาะเดี๋ยวตามครับวันนี้พามาที่วัด
ครับ
หลวงพ่อโซใช่ไหม
หลวงพ่อสอวัด
เคยได้ยินเสียงดังนะหลวงพ่อโซนี่
โอ้ยหลวงพ่อสอนี่ต้องรู้จักที่
ต้องรู้จัก
สายมูหรือว่าสายพระเนี่ยจะรู้จัก
ครับ
ว่าหลวงพ่อสอหลวงปู่สอเนี่ยแหละหลวงปู่สอ
ปู่โสนะครับดังนะครับ
จากดังครับดัง
แต่มาตรงกับวันทำบุญของท่านครบ3 ปี
ใช่ใช่เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่
เพิ่งเสร็จมาไม่ทัน
<laughs> เรามา ไม่ทัน
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับตามไปดูครับไหว้หลวงปู่โสนะครับสนมนะครับ
ใช่เลยครับ
ตอน3-4 โมงเช้านี้
โอเปลี่ยนพระไตรอ๋อ
ครับ
นี่เด้อครับหลวงปู่โสนะครับ
วันนี้งานวันนี้แหละไปจริงงานที่9ไปเจอวัดสารลอยมีงานด้วยไงวัดธรรมลีพัฒนาสาร
ซิลมาน20
โอ้
พฤษภาคมนี้ครับ
ค่ะ
สอคำที่แล้วสอ
หลวงพ่อโสนะครับโอ้ท่านดังกันเนาะ
ปัญโย
ครับ
เห็นพร้อมกันวันนี้ครับ
นำคุณจริงงานสะอาด
อ๋อ
เห็นพร้อมกัน
ครับ
นำคุณจริงงานสะอาด
อืม
ผมก็เพิ่งเห็นมันนี้ครับ
อายุของท่านก็คือ
93 ปี
93 ปี ทำบุญครบ
โอเคโยครับนั่นแหละ
สามรอบสามครั้ง3 ปีแล้ว
พระปัญโย
แต่ 73 พรรษาอยู่
ตะเมียนปูเฮง
อืม สาธุขออนุญาตกราบหลวงปู่ก่อนนะ
ผมก็นึกว่าดูนะ
นะไปวันนี้
ต้องใส่ลงไม้สักก่อนค่อยใส่ลงแก้วถ้าใส่ลงแก้วเลยมันจะ ขึ้นดำไงขึ้นราไงต้องใส่ลงไม้สักให้แห้งก่อนค่อยใส่ใน
เนาะ หลวงปู่นี่อ๋อ3 ปีแล้ว ศีระสังขารของท่านนะครับ
หลวงปู่ชื่อเล่นชื่อหลวง
สอวาสอวาสอ
สอ หลวงปู่สอหลวงปู่สอ
ตัวสออะไรสอนะสอ
หลวงปู่ซอ
พระคร
วาซา
ู
ซอนะ
ไม่เคยเรียกพระครูสักทีมีแต่ชนะ มีแต่หลวงปู่สอ
ธรรมลีก็เพิ่งมรณภาพ มาจุดศพมันที่
สาธุนี่เด้อ
สารคุณ
โอเคกับ FC เลขก็ได้ตัวนี้เด้อนะครับ เลขก็คือ93 ปีนะครับอายุของท่านนะครับพรรษา93นะครับ อายุ93 ปี
บอกว่าคุณเมื่อวานนะ
ที่มรณภาพนะ ตอนนี้ก็96แล้วเท่าไงยังอยู่
96 93 96พอดีเนาะ
96 96ปีนี้แหละ
9396
ครับ ทำบุญ96 93 96ตัวเดียวกัน6กับ3ตัวเดียวกันเนาะ
939
นี่นะครับ
เขาบวชแล้วเข้าพรรษาเนาะ
สาธุนะครับ
ต้องซีไก่
หลวงพ่อสอนะครับ FC เป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางให้ FC ได้
เอาไปอะไร
ชมบารมีของท่านนะครับ
อายุ93 ปีนะครับ
อยู่ที่อำเภอสนมนะครับ
73 พรรษา
บ้านขามตำบล
คนงานเขาไม่ใหญ่งานเรา
บุกแกง
ไม่ได้เยอะ
บุกแรงบ่ อำเภอสนมนะครับจังหวัดสุรินทร์
รองคนจากเมืองบนมา
จำพระ
นะ
พี่ก็ไม่ได้มามีงานอยู่
วัดสัทธารมครับ
วัดสัทธารมวัดสัทธารมที่เขาเรียกกันจริงๆเราเรียกตามอันนี้ก็วัดสัทธารมแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเรียกว่าวัดบ้านขามง่ายๆหลวงพ่อ
วัดสถารม อ๋อ
ขามมีสามขามนะจำพระมีสามขามนะ
ชื่ออะไรวัดบ้านขาม แม่
นี่จอมพระบ่เนี่ย
ขามเดือ
ขา บุกแกง
บุกแรง
แล้วขามปลาเข็ง
แกง
ตำบลบุกแกง
ใช่
ตำบลบุกแรงอำเภอจอมพระบ่
อำเภอจอมพระ
ขามจำพระมีสามขามนะ
อ๋อจอมพระเลยครับ FC นะครับ
ขามปลาเข็งขามเดือขามบุกเรงขามมาแวะง่ายขามแวะ
ครับ
ไม่ขามจุมทานก็ได้
ครับ
ก็เฮงรวยๆปังๆเด้อสาธุสาธุครับ
วัดสัทธารม